โมเดลเดิมหรือว่าเครื่องมือเดิมหรือว่าวิธีการจัดองค์กรแบบเดิมมันไม่สามารถที่จะรับมือกับสภาพของตลาดที่เปลี่ยนไปได้เลย เอาแค่เรื่องนี้เนี่ยการ restructure business ก็ต้องมีแน่นอนนะภายในหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้เราจะต้องกลับไปดูก่อนว่า ทำไมบางคน ถึงมีปัญหาการเปลี่ยนแปลง
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
มาติดอาวุธทางความคิดพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานกับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่จาก Mission Academy พบกับคอร์ส Enhancing Productivity in the Digital Era เติมแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตที่ productive ยิ่งกว่าที่เคยสอนโดยรวิศ หาญอุตสาหะและคอร์ส Improving Leadership Skills for the Future พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำให้ก้าวทันโลกยุคใหม่สอนโดย Dale Carnegie Thailand สมัครหรือรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ โอ เอ at mission to the moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความหนึ่งจาก Harvard Business Review นะครับชื่อว่า How to get your team on board with major change นะฮะก็คือว่าจะทำยังไงให้ทีมของเราเนี่ย เรียกว่า ยอมเปลี่ยนนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวผู้เขียนเนี่ยก็เป็นทั้งมีมีสามท่านนะฮะเป็นอาจารย์ด้วยเป็นคนที่ทำงานอยู่ใน consulting firm ด้วยนะฮะ หนึ่งในเรื่องที่ผมได้ยินเยอะแล้วก็จริงๆผมก็ก็เป็นก็เป็นประเด็นที่ผมเองก็ก็เจออยู่ตลอดนะฮะก็คือเรื่องว่าเราจะทำยังไงให้คนที่ อยู่ในทีมเราเนี่ยเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้มันมีเคสเยอะนะคือแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันหมดก็คือว่า โมเดลเดิมหรือว่าเครื่องมือเดิมหรือว่าวิธีการจัดองค์กรแบบเดิม การจัดทีมแบบเดิมอะไรพวกนี้มัน มันไม่สามารถที่จะรับมือกับ กับสภาพของตลาดที่ที่เปลี่ยนไปได้หรือว่าสภาพธุรกิจที่เปลี่ยนไปได้นะครับ ในในบทความเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราพูดถึงณขณะนี้เลยเนี่ยนะ ผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะต้อง เจอกับเรื่อง restructure อะไรสักอย่างเนี่ยภายใน สิบสองถึงสิบแปด เดือนเหตุผลเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ต้นทุน สูงขึ้นนะฮะเราก็มีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่เรื่องนี้เนี่ยการ restructure business ก็ต้องมีแน่นอนนะภายในหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้ หรือนะครับ ธุรกิจเองมันก็เปลี่ยนเร็วมากนะฮะการแข่งขันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับคำถามก็คือว่าทำยังไงให้ทีมเปลี่ยนแปลงกับเราได้ก่อนเราจะตอบคำถามนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องกลับไปดูก่อนว่า ทำไม คนถึงมีปัญหาการเปลี่ยนแปลงบางคนทำไมถึงมีปัญหาการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยนะฮะมันจะเป็น top down มากๆเลยนะฮะ เขาใช้คำว่า create vision แล้วก็ change structure roll out program แล้วก็ get the buy in ก็คือมันจะมาจากข้างบนนะฮะมี vision ใหม่นะครับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรใหม่อ่ะมีโปรแกรมใหม่ออกมาแล้วก็ให้ทุกคนแบบมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะให้ทุกคนแบบ buy in ให้มากที่สุด กระบวนการใหม่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ empower กับ purpose led approach มากกว่า คือไม่ได้แบบ เหมือนกับไม่ได้แบบเออคิดทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วก็เอาทำแบบนี้นะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยน คือ empower เนี่ยมันเหมือนแบบค่อยๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงจากเจ้าตัวเองนะครับ แต่ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่า อย่างไรก็ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีการใหม่วิธีการเก่าเนี่ย มันก็ยากมากๆ ถ้าเกิดว่าจะนำมาใช้การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของความล้มเหลวในการ transform ต่างๆเขาเรียกว่า transformation project ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ เปอร์เซ็นต์สูงมาก นะครับไม่ว่าจะใช้วิธีอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะคำถามก็คือว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับเขาก็ลงมาดูลึกๆมากขึ้นเนี่ยนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันทำให้เรา หรือว่าทีมเราเนี่ยรู้สึกต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเนี่ยมันคือคำว่า belonging นะฮะ belonging เนี่ยมันเป็น มันเป็นเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่าง นะครับพอเรารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเวลาเราทำอะไรบางอย่างมานานพอระดับหนึ่งเนี่ยเราให้สิ่งที่เรียกว่า ความซื่อสัตย์ loyalty เนาะไปนะครับแล้วเราก็หวังว่าจะได้จะได้รับกลับมาเช่นกัน ทีเนี้ยพอการเปลี่ยนแปลงมันมามันมาเขย่าความเชื่อมาเขย่าความซื่อสัตย์เดิมกับระบบเดิมกับวิธีเดิมของเราเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่อยากเปลี่ยนนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้บริหารเนี่ยโฟกัสเรื่อง belonging แล้วอาจจะทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นพูดง่ายคือบทความนี้พยายามจะบอกว่า คุณต้องทำให้คนรู้สึก belong กับเรื่องใหม่ให้ได้ ซึ่งมันมีสอง part ด้วยกัน นะฮะซึ่งมีสอง part ด้วยกัน part ที่หนึ่งคือทำยังไงจะ detach ก็คือเอาออกจาก loyalty เดิม นะฮะ loyalty เดิม แล้วก็เอาความเชื่อใหม่เนี่ยนะครับแทรกเข้าไปให้ได้ นะต้องต้องเอาออกจากของเก่าก่อนนะคือ เหมือนกับที่เราพูดชอบพูดกันว่า unlearn กับ relearn มันต้อง unlearn ด้วยคือไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่มีพื้นที่สำหรับของใหม่ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าหัวข้อนี้สำคัญนะคือว่า เราต้องโฟกัสสองเรื่องอันที่แรกเนี่ยต้องเอาออกจากของเก่าก่อนนะฮะซึ่งแค่อันนี้ก็ยากมากอยู่แล้วนะอันนี้เป็นอันที่ยากกว่าด้วยซ้ำจริงๆการเรียนรู้เรื่องใหม่ไม่ยากแต่ว่ามันต้องมีพื้นที่สำหรับการเรียนรู้เรื่องใหม่เราก็ต้องเทน้ำเก่าออกก่อนนะอันนี้เป็นเรื่องที่ยากนะครับ เขาก็เลยบอกว่า มีสี่วิธีในการที่จะเปลี่ยนแปลง ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงผ่านสิ่งที่เรียกว่า belonging นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ยังไม่ต้องดูใครเลยดูเจ้าตัวก่อนนะฮะอันนี้คือพูดถึงผู้บริหารระดับสูง นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเนี่ย buy in กับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือยังนะครับเพราะเขาบอกว่าหลายครั้งเนี่ย การเปลี่ยนแปลงที่เราคิดเองที่เราคิดว่าควรจะต้องเปลี่ยนเนี่ยนะเพราะว่าเราเห็นสถานการณ์ต่างๆแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่อยากเปลี่ยนถ้าเราเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยลักษณะท่าทางการสื่อสารของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบกักๆนะฮะคือจะไปก็ไปไม่สุดอะไรแบบนี้ซึ่งบอกว่าอันนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเราไม่เชื่อหมดใจว่าเราจะเปลี่ยนเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคือคนอื่นเนี่ยไม่ไม่ไม่เปลี่ยนตามแน่นอนนะครับ อันที่สองเนี่ยเขาบอกว่าให้หาสิ่งที่ผู้คนอยากจะเก็บไว้แล้วก็คำถามคืออะไรนะครับเขาบอกว่าอันนี้ต้องฟังอย่างตั้งใจมากๆบางทีเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ไม่อยากเปลี่ยนแปลงเพราะเรื่องธุรกิจแบบใหม่หรืออะไรแบบนี้ก็ได้เขาบอกว่าเคสที่เขาเจอบ่อยมากๆเลยเนี่ยคือมันต้องแตกทีมเก่าออกนะครับแล้วหลายคนรู้สึกว่าเขาชอบการทำงานนี้เพราะเขาชอบทีมนี้ เขาชอบทำงานกับทีมนี้แต่พอเราแตกทีมออกปุ๊บเขารู้สึกว่า ไปแยกอะนะไปแยกแยกเขาออกเขาก็ไม่สบายใจ นะเขารู้สึกว่าทีมใหม่อาจน่าจะแย่กว่าทีมเก่าอะไรแบบนี้คนส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง ที่ที่เราต้องรู้พอเรารู้ปุ๊บเราจะได้แก้ปัญหาได้ถูกต้องนะครับ อันที่สามก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเนี่ยบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ยากแต่ คนที่จะเปลี่ยนแปลงต้อง lead conversation นี้ให้ได้ ถ้าสมมุติว่าต้องไปแบ่งทีมเขาออกหรือว่าไปแตกทีมเขาออกจริงเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการคุยที่ไม่ใช่สั่งนะครับแต่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายถึง ถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆอธิบายถึงเรื่องน่าตื่นเต้นใหม่ๆกับทีมใหม่ นะฮะแล้วก็ฟัง concern ของเขาด้วยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลง ไอ้ตัว hard product อ่ะเช่นเราเอาเทคโนโลยีใหม่มาหรืออะไรพวกนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะในการใช้แต่มันยากที่ใจเราใจคนมันไม่อยากเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ฟังนะฮะเราไม่ฟังทีมงานไม่ฟังลูกน้องเราเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเปลี่ยนมันแบบนี้คุณต้องเชื่อผมเนี่ยนะ บางทีมันก็ มันก็ยากเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าเขาใช้ของใหม่ไม่เป็น แต่เขาไม่อยากเปลี่ยนเพราะใจเขารู้สึกว่าของเก่าอ่ะหรือว่าทีมเก่าหรือว่าการทำงานแบบเก่าอ่ะ เขาสบายใจกว่า เอ่อข้อที่สี่นะครับเวลาคุยกับทีมงานเนี่ยต้องบอกทั้งต้นทุนแล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังต้นทุนของการเปลี่ยนแปลงมีเสมอนะครับแต่ว่าผู้บริหารที่อยากเปลี่ยนมากๆมักจะละเลยพวกนี้ไปคือไม่พูดถึงว่าง่ายๆพูดแต่ถึงแต่ด้านดีไม่พูดถึงด้านลบนะด้านลบก็คือต้นทุนเนาะ เอ่อเราต้องพูดถึงทั้งสองด้านแบบแฟร์ๆนะครับคนถึงจะเห็นว่าอ๋อโอเค จริงด้วยมันมีต้นทุนจริงๆแล้วก็เขาผู้บริหารก็เห็นแล้วว่ามีต้นทุน แต่เราต้องเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสี่เรื่องในการ convince ทีมอย่างที่บอกนะฮะบางทีเราไปเน้นเรื่องของ hard product มากเกินไปเราต้องกำไรเพิ่มขึ้นนะเราจะได้อยู่ในธุรกิจได้เราจะได้เข้าไปอยู่ใน top สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่บางทีเนี่ย concern ของการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่พวกนั้นนะฮะมันเป็นเรื่องที่ที่เป็นมีด้านเป็น soft มากเป็นเป็นเป็นด้านมนุษย์มากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.